สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาดู รถทำเทือกนะครับ หรือว่ารถบดนานะครับ เขาเอารถ มาลองความเร็วกันนะครับ ก็ มีหลายคันเลยครับ ที่มาวันนี้ นี่ครับ บรรยากาศก็ กำลังดีเลยครับ วันนี้ แดดก็ไม่ร้อนจะเกินไปนะครับ กำลังดีครับ มีลมพัดมา เป็น ช่วงๆครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังเตรียมรถกันอยู่ครับ นี่มาดู ใกล้ๆอีกทีนึงนะครับ แต่ละคันก็ แต่งอย่างดีแล้วครับ นี่ครับ มาดูกันครับ ล้อก็จะ เล็กๆนะครับ ล้อเดี่ยวนะครับ ล้อเดี่ยว นี่ครับอันนี้เป็นการวอร์มนะครับเนี่ย กำลังวอร์มเครื่องอยู่ครับ หลังจากที่วอร์มเรียบร้อยแล้วครับ ก็ จะลองความเร็วกันแล้วครับ ตอนนี้ กำลัง เข้าที่เตรียมตัว ออกตัวกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ มารอแล้ว2คันครับ อีกคันหนึ่งกำลัง ติดเครื่องครับ ไปแล้วครับ ไป เข้าแถวออกตัวกันแล้วครับ ตอนนี้ ก็ ดูกันเพลินๆนะครับ นานๆจะได้เห็นเขา มาลองความเร็วกัน ก็ใครที่ไม่เคยเห็นก็ นำมาฝากนะครับ คลิปนี้ รถ ออกตัวไปแล้วครับ โอ้อย่างแรงนะครับ ไปแล้วครับ คันกลางรู้สึกว่าจะนำอยู่นะครับ ตอนนี้ ไปแล้วครับ กลับรถมาแล้วครับ ตอนแรกคันกลางนำอยู่นะครับมาดูว่า หลังจากกลับแล้วคันไหนจะนำนะครับ รู้สึกว่าคันกลางจะแผ่วไปนะครับ มาแล้วครับสองคัน สูสีมากเลยครับโอ้โห เข้าเส้นชัยแบบเฉียดฉิวครับ ก็ดูกันสนุกสนุกครับผม นี่ครับ ก็ คึกคืนครับ สนุกสนาน เป็นการ เปลี่ยนประสบการณ์กันด้วยนะครับ ใครปรับปรุงตรงไหนก็มาแลกเปลี่ยนกันครับ ก็ ยิงกระสุนนัดเดียวได้นก2ตัวเลยครับ ก็คือ คนแข่งก็ สนุก เจ้าของนาก็ สบายไปด้วยครับ นาก็ บดเรียบร้อยครับ หลังจากนี้ก็ เกลี่ยให้เรียบร้อยก็หว่านข้าวได้เลยแล้วครับเนี่ย ของนายิ้มนะครับ มาดู รอบนี้ครับสองคันครับรอบนี้ไปแล้วครับ แรงจริงๆครับ คันนี้มาจากไหนไม่รู้ครับโผล่มาอีกคันหนึ่ง ไปแล้วครับ เป็น ความสุข ของ ชาวนาอีกแบบหนึ่งนะครับ ทำนาด้วย กลับมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาเรื่อยๆ ก็สูสีดีอยู่นะครับ ใกล้เคียงกันอยู่ครับ นี่ครับดูความแรงครับ ผมพามาดูรถใกล้ๆอีกทีนะครับ นี่ครับ สำหรับ เป็นแนวทาง ให้ คนที่ไม่เคยเห็นนะครับ ไปลองปรับปรุงรถของตัวเองได้นะครับนี่ครับ ล้อจะเล็กๆครับ เล็ก แต่ว่าเร็วครับ เร็วดีครับ มาดู คู่นี้ครับ คู่นี้ก็ เตรียมออกตัวกัน อีกรอบหนึ่งครับ มาดู อันนี้ครับสตาร์ทแล้วครับนี่ สวยงามครับสวยงาม อยู่กันใกล้ๆครับ นะครับ ดูกันเพลินๆครับ วันนี้ก็ มีรถมาเยอะเลยนะครับ ทั้งวันแล้วครับวันนี้ แข่งเป็นรอบๆไปครับ รอบนี้4คันครับ ออกตัวไปแล้วครับ แรงจริงๆครับ แรงครับแรง5คันครับไม่ใช่4กลับมาแล้วครับ มาเร็ว2ที่เหลือหายแล้วครับ คันแดงนี่ คันส้มครับคันส้มนี่แรงดีครับคันส้มเนี่ย เหมือนเซียนนะครับ ก็ บรรยากาศ โดยรวมครับผม ก็ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิป ต่อไปครับ นี่ครับ ความสนุก นี่ก็ เพิ่งจะเดินทางมาถึงนะครับนี่ครับ มีรถลากอย่างดีเลยครับ2คันเลยครับคันนี้ พ่วงคันนี้ นี่ครับ บรรยากาศก็ คึกคัก ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ